สวัสดีครับรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับวันนี้ก็มาติดตามข่าวสารหมอลำครับ จากการไปดูไลฟ์สดของ เอ่อแฟนคลับ หมอลำเสียงวิหคหมอลำนามวิหคครับจากกู่แก้วอำเภอ กู่แก้วจังหวัดอุดรธานีครับไลฟ์สดครั้งที่สิบเจ็ด นะครับเริ่มต้นแล้วเมื่อวานนี้คืนวันศุกร์แล้วก็คืนวันเสาร์ เมื่อคืนนี้ผมก็เข้าไปดูหลับบ้างตื่นบ้าง พอตื่นมาอีกที เขาก็ลากันแล้วนะครับก็ต้องไปดูย้อนหลังแล้วก็ดูยังไม่จบด้วย ขนาดดูยังไม่จบก็ยังรู้สึกประทับใจมาก นะครับที่เขามีอะไรมานำเสนอ เปลี่ยนแปลงมากมายหลายประการ ถ้าเราจะบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ผมว่าซีรีส์ นะครับแต่ละแต่ละตอนแต่ละตอนที่ หมอลำเสียงวิหคหรือหมอลำนามวิหคเขาเอามานำเสนอเนี่ย มันเป็น มันเป็นอะไรที่มันใหม่อยู่เรื่อยๆเพราะว่าเขามีคลังสมอง นะครับเขามีคลังสมองในการที่ ผลิต ออกแบบ การแสดงในแต่ละชุดแต่ละชุดออกมาในแต่ละสัปดาห์เนี่ย ทำให้มีอะไรใหม่ๆไม่ใช่ออกมาเต้ยลา ไม่ใช่ออกมาเต้ยใส่เพลงเอาเพลงคนนั้นมาร้องเอาเพลงคนนี้มาร้องเฉยๆ แต่เขามียังมีโชว์อะไรมากมาย นะครับในการเปลี่ยนในแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ซึ่งเขาไลฟ์สดสองวันอีกห้าวันก็เป็นเวลาซ้อม ซ้อมห้าวันแล้วนำมาเสนอ นะครับซ้อมห้าวันแล้วนำมาเสนอ ก็จัดว่าเป็นเรื่องราวที่ทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับทำได้ดีมากมากเลยทีเดียวมาดูผมมาพาดหัวบอกว่าแฟนคลับหมอลำนามวิหคลุ้นระทึก โอ้โหลุ้นระทึกอะไรครับ เมื่อเราเข้าไปดูในนั้นแล้วเนี่ยนะครับ หมอลำเสียงวิหคหรือหมอลำนามวิหคเขาก็ลุ้นมาเรื่อยๆว่าคนเข้าไปชมในกลุ่มปิดซื้อบัตรจำนวนกี่คน ซื้อบัตรจำนวนกี่บัตร ผมก็เข้าไปดูในตอนเย็นๆก็บอกบอกว่าโอ้โห สองพันห้าร้อย เออ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า ในช่วงหัวค่ำก่อนที่จะมีการแสดงนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะครับ คนดูในขณะไลฟ์สดยังไม่ได้เข้าในกลุ่มปิด คนก็ดู สามพัน กว่า นะครับก็ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า กับ สามพัน กว่าก็ใกล้เคียงมากพอสมควร สำหรับหมอลำนามวิหคหรือหมอลำเสียงวิหค ซึ่งเป็นหมอลำน้องใหม่ลูกใหม่คลื่นลูกใหม่ไฟแรง นะครับที่ออกมา พัฒนาการเร็วเกือบจะเท่า พ่อพ่อแม่แม่ซึ่งสร้างวงกันมานานพอสมควรนะครับถ้าจะดูกระแสไม่ได้เปรียบเทียบเพื่อที่จะไปข่มใครหรือไปยกยอตัวเองให้มันพ้นกับใคร นะครับคุณแม่นกน้อยอุไรพรก็หลังจากที่ประกาศ ที่จะยุติบทบาทแล้วก็ให้ลูกหลานนำมาทำแทนเนี่ย ตอนนี้กระแสก็กำลังขึ้น นะครับ มีขึ้นมีลงชีวิตของเรามีขึ้นมีลงเมื่อดวงล่องฟ่องฟ้ากาเป็นหงส์เมื่อดวงร้อยลงหงเป็นกา คุณแม่นกน้อยอายุมากคุณพ่อหลอดก็อายุมากให้ลูกหลานมาทำแทน ตอนนี้เขาก็กำลังมีการพัฒนาการขึ้นอีกวงนี้ก็หมอลำเสียงวิหคหมอลำนามวิหคของเราเนี่ยมา drop ลงในช่วงที่มีเกิดโรคระบาด หมอลำกำลังเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นพุ่งแรง นะครับมีงานแสดงไม่ขาดมีงานคิวจองการแสดงไม่ขาดแล้วก็ราคาถูก แค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทในขณะที่วงพ่อวงแม่ก็ สามแสน กว่าบาทนะครับเขารับแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเพราะฉะนั้นคิวงานนี่ล้น นะครับคิวงานล้นผมมาดูว่าเขาลุ้นระทึกอะไรเขาลุ้นระทึกว่าตอนนี้แฟนคลับเนี่ยเขา บอกว่าจะถึง สามพัน ไหมในวันนี้นะครับไลฟ์สดครั้งที่สิบเจ็ดถึง สามพัน ไหมพัฒนาการของเขามาจากพันกว่า สองพัน กว่าขึ้นมาเรื่อยๆมายุดมาไม่ต่ำกว่า สองพัน นะครับ ครั้งที่แล้วรู้สึกจะ สองพันหกร้อย กว่า ครั้งนี้มา สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ก็คิดว่าวันนี้ก็คงจะถึง สามพัน แต่ในใจผมคิดว่าอาจจะถึง ห้าพัน นะครับอาจจะถึง ห้าพัน คนซึ่ง ถ้ามีคนเข้าดูการไลฟ์สดทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง ห้าพัน เนี่ยนะครับ ก็เป็นรายได้หนึ่งที่มาจุนเจือวง หมอลำเสียงวิหคได้ดีพอสมควร ผมก็ลุ้นระทึกเหมือนกันกับแฟนคลับก็ลุ้นระทึกเหมือนกันว่าเขาจะถึง เขาจะถึง หรือไม่ เขาจะถึง ห้าพัน หรือไม่นะครับวันนี้จะถึง สามพัน หรือไม่ก็มาดูระทึกเขาก็มีการแฟนคลับตัวจริงตัวยงแฟนคลับที่มีทุนหน่อยนะครับเนื่องจากมีแฟนคลับบางคนไม่มีเงินซื้อบัตรเข้ามาอย่างต่อเนื่องเขาก็มีการซื้อบัตรแจก นะครับอย่างเช่นผมเนี่ยผมสนิทกับเพื่อนอยากจะให้เพื่อนอยากจะให้คนที่เราสนิทนะครับเราก็ซื้อให้ ซื้อให้คนนั้นซื้อให้คนนี้ นะครับมาดูด้วยกันเพราะว่าบางคนก็ไม่มีรายได้เพราะว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าเงินร้อยกว่าบาทหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทบางคนก็มีค่ามากพอสมควรนะครับ ซื้ออาหารกินได้แต่ใจก็ยังรักหมอลำเสียงวิหคแต่ก็ไม่มีอะไรจะซื้อ พ่อแม่ คนรุ่นในวงก็ซื้อแล้วก็เข้ามาดูกันนะครับเข้ามาดูกันแต่ถ้าว่าเขาไลฟ์สดฟรีเมื่อไหร่ผมคิดว่า น่าจะถึง ถึงหมื่นนะครับน่าจะถึงหมื่นแต่ยังไงก็ขอร้อง นะครับให้พวกที่เป็นแฟนคลับตัวยงแฟนคลับตัวจริงนะครับพอมีอะไรช่วยได้ก็ช่วย เพื่อที่จะทำให้เงินน้อยๆของเราหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเนี่ยทำให้ชีวิตศิลปินคณะหนึ่งซึ่งตั้งอกตั้งใจผลิตผลงาน ศิลปะการแสดงออกมาให้พวกเราได้ชมกันนะครับ ผมก็เอาใจช่วยอยากให้ถึง ห้าพัน นะครับวันนี้ถ้าถึง สามพัน ก็คนละร้อยก็ สามแสน บาท ก็สามารถที่จะจ่ายค่าลูกน้องนะครับ ค่าลูกน้องนะครับ ที่เข้ามาชมได้ที่เข้ามาร่วมแสดง เพราะว่า อยู่ที่บ้านของเขานี่มีข้าวฟรีน้ำฟรี นะครับอยู่ฟรี เพราะฉะนั้นรายจ่ายทั้งหมดจึงเป็นหน้าที่ของคุณนกพงศกร นะครับแล้วก็ผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นคุณนุคุณนกคุณอะไรเนี่ยนะครับ เขาก็ช่วยเหลือกันเขาเรียกว่าบอสทั้งหลายเนี่ย ช่วยเหลือกันในการบริหารจัดการนอกจากนั้นยังมีค่าครูครูเพลงค่าครูที่จ้างเข้ามาออกแบบการแสดงนะครับก็ต้องจ่าย เพราะฉะนั้นแล้วก็เขาเรียกว่าพวกเราเสียสละไปหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาททำให้เกิดการจ้างงาน เกิดให้เกิดการจ้างงาน แล้วก็คนมีรายได้ หลายคน คนมีรายได้จากนี้ก็เอาไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องเลี้ยงลูกนะครับอยู่ที่ครอบครัว เติมน้ำมันรถคนปั๊มน้ำมันก็ได้ขายน้ำมัน ผู้ ลูกน้องร้านปั๊มน้ำมันก็ได้เงินค่าจ้าง นะครับเขาเรียกว่าทิ้งทิ้งหินก้อนลงไปหนึ่งก้อนในแม่น้ำมันทำให้เกิดคลื่นกระจายเขาเรียกว่าคลื่นกระจาย นะครับกระจายรายได้ไปหลายคนพอสมควรนะครับเพราะนั้นเราอย่างผมนี่ก็ยังไงก็เอา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าประมาณนี้ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทซึ่งคุณนกพงศกรและทีมงานเนี่ยเขาวางเอาไว้แค่นี้ นะครับเอาวางเอาไว้แค่นี้ร้อยกว่าบาทนิดๆนะครับเพื่อที่จะให้มันเกิดความแตกต่างว่าครั้งนี้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเก้าให้มันเกิดความแตกต่างว่าโอนเงินจำนวนทั้งนี้มันเป็นการดูไลฟ์ครั้งที่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ต้องการมากมายอะไรนะครับ ผมก็ลุ้นระทึกแฟนคลับตัวยงแฟนคลับตัวจริงของเสียงวิหคก็ลุ้นระทึกเช่นเดียวกันว่าเราจะถึง ห้าพัน ไหมถ้าถึง ห้าพัน เขาก็จะสามารถ เอ่อ เรียกเขาเรียกว่าเรียกแดนเซอร์อะไรเข้ามากักตรงกักตัวนะครับเอามาทำให้เกิดการผลิตผลงานใหม่ๆออกมา ให้ลูกให้หลานของเราได้มีงานทำนะครับคนเราถ้ามีงานทำเราก็ไม่ต้องไปแบมือขอเงินจากรัฐบาลขอเงินจากใคร นะครับก็สามารถที่จะมาดูแลช่วยเหลือตนเอง มีค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับทุกคนก็จะแฮปปี้มีความสุขส่วนการที่จะเขาจะป้องกันโรคระบาดเขาก็มีการควบคุมผมคิดว่าคุณนกพงศกร และก็ทีมงานของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเป็นคนที่มีความจริงจังถ้าหากวันนี้เขาเห็นแค่อยากได้เล็กๆน้อยๆนะครับไม่มีการควบคุมคนที่เข้าไปชมไม่มีการควบคุม คนตามมาตรการของทางราชการเนี่ยถ้าเกิดมีโรคระบาดขึ้นมาเมื่อไหร่คุณนกพงศกรเขาคงจะหมดสิ้นอนาคตอย่างแน่นอน ผมคิดว่าคนอย่างเขาไม่คิดอยากจะได้รายได้น้อยๆนะครับเขาต้องคิดถึงอนาคตวงของเขาการไลฟ์สดครั้งที่สิบเจ็ดจะไม่ใช่การไลฟ์สดครั้งที่ครั้งสุดท้ายแต่จะมีต่อไปเรื่อยๆหากแฟนคลับทุกคนเข้าใจแล้วก็ช่วยกันซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปชมนะครับเราก็จะเห็นศิลปะการแสดงอะไรมากมายนะครับที่มีความแผกแตกต่างอย่างโชว์ของเขาไฟแสงสีของเขาก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆผมคิดว่าต่อไปอาจจะทำโรงของเขาเป็นโรงละครเป็น mini theater เล็กๆเป็นโรงละครเล็กๆที่ มีผลิตผลงานออกมานะครับทุกวันนี้ยังเป็นเวทีเปิดถ้าเป็นเวทีเปิดมันก็จะทำให้ บ้านข้างเคียงอาจจะมีการหนวกหูมีอะไรบ้างๆมากมายนะครับแต่ถ้าเราทำเป็นโรงละครเล็กๆซ้อมอยู่ข้างในนะครับแล้วผลิตผลงานออกมาเพื่อที่จะรอให้วิกฤตการณ์ในครั้งนี้มันพ้นพ้นออกไป ถามว่าผมเข้าข้างไหม ผมเห็นด้วยกับวัยรุ่นสร้างตัวและผมเห็นด้วยกับการสร้างงานที่มันพอที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ นะครับเป็นก้อนหินก้อนเล็กๆที่ทิ้งลงไปในมหาสมุทรแต่มันก็เกิดคลื่นที่ทำให้คนที่อยู่รอบข้างคุณนกพงศกรเนี่ยนะครับ ได้มีงานมีการทำมีรายได้ มีอยู่มีกินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงตาเลี้ยงยายเลี้ยงครอบเลี้ยงครัว แล้วก็คนที่ขายอาหารก็ได้ขายคนปลูกผักก็ได้ขายผักถ้าหากมีการเคลื่อนไหวในแง่ของเศรษฐกิจเล็กๆแบบนี้นะครับไม่ต้องเป็นวงใหญ่นะครับก็เป็นวงเล็กๆแบบนี้ก็จะสามารถที่จะทำให้วิกฤตการณ์ผ่านไปด้วยดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ อยากจะให้พวกเรานี่ช่วยกันนะครับช่วยคุณนกพงศกรด้วยการซื้อบัตรเข้ามาซื้อตั๋วเข้ามานะครับเพื่อที่จะทำให้ลูกหลานของเรามีรายได้มีรายจ่ายใช้ในครัวเรือนสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากก็อยากจะให้ ถึง ห้าพัน เร็วๆนะครับถึง ห้าพัน เร็วๆเราก็มาลุ้นแล้วก็ลุ้นหมื่นคนเร็วๆนะครับให้เหมือนกับคุณแพรวพราวเสียงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับที่เขาทำกันมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีผลงานออกมาแล้วก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของศิลปะการแสดงยุคใหม่ที่ไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดก็มีคนเข้าชมอย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า สองพัน คนสุดท้ายนี้ขอให้แฟนคลับหมอลำเสียงวิหคหมอลำนามวิหค จงสุข ประสบสุขโชคดีนะครับนอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนย่างแกงแขนให้ได้เงินล้านแล้วก็หลายๆล้านเออเล่นลอตเตอรี่ก็ซื้อใบใดซื้อใบเดียวกันได้หกล้านเร็วๆครับคอยบางมีสีสุขทุกคนครับ กินใหญ่บกยกใจลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่สุภว่างชัยมั่งคลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถงให้ห้องใสดังท่องในเบาให้เงินท่องไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงครับสวัสดีครับ